โปะ คุณกันนิกา แปลว่าอะไรกันนิกาเนี่ยอย่าไปแปลเลยนะ ชื่อนั้นสำคัญชะไหนเอาไว้เรียกขานกันเพราะเป็นเพียงแค่สรรพนามนะครับ ปวดท้องข้างซ้ายและปวดหลังตอนนี้กำลัง ท้องอยู่ห้าเดือนห้าสัปดาห์ เคยแท้งมาแล้วมาแล้วค่ะทำไงดีคะ อ๋อปวดท้องแน่นอนครับมันจะไปทั้งท้องข้างหน้าและหลังโอเคครับง่าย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 นะไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับไม่ต้องออกแรงมากนะครับ ฟังตามคำบอกเลยขออย่างนี้คือดื่มดื่มอากาศให้ได้สองสามกึกเข้าไปกึกกึกกึก นะ กึกที่สี่ อมไว้แค่หนึ่งในสี่ เสร็จแล้วก็ ดูดอากาศเข้าไปทางจมูกปื๊ด กลั้นนานๆลุงกำลังจะให้พลังงานภายใน นะให้มันทำงานแล้วมันจะปรับเนื้อเยื่อปรับเซลล์ มันจะเปลี่ยนความรู้สึกจาก ปวดทั้งท้องและหลัง จะเปลี่ยนความรู้สึกจากท้องและหลัง ให้หลุดไปได้ได้โดยง่ายอาทำเองรู้เองครับผมพร้อมนะเอาสูดเข้าไปตามเสียงลุงให้ได้นะครับ ไหวไหม ขยับตัวดูสิครับว่าเข้าท่าดีไหมเบาไหม นะถ้ายังไม่พอใจ double ซ้ำต่อไปครับ เหมือนเดิมตอนนี้เอาแค่หายใจ สูดไปปื๊ดกลั้นก้มหน่อยนึงก้มหน่อยเดียวนะมือค่อยๆช่วยครับค่อยๆโกยอย่าแรงนะฮะอย่าแรงนะครับ กดนิ่งๆโดยเฉพาะยิ่งข้างๆเนี่ยข้างๆซี่โครงข้างๆนั้น กดเข้าไปเลยครับงอตัวนิดนึงแล้วก็ยืดตัวนิดเดียวว่าบิดตัวทีนี้ฮะเอียงตัวซ้ายขวาแบบนี้ครับ แล้วเชื่อเหลือเกินว่าเฮ้ย เฮ้ยมันไปไหนแล้วท้องหลัง ทำเองรู้เองครับผมพร้อมกับเสียงลุงนะครับสำคัญที่สุดคือเสียงลุงฟังให้มันเข้ารูหูให้ได้นะครับ ได้ผลประการใดอย่าลืมบอกที่รักด้วยนะคะ แล้วก็พิมพ์มาบอกลุงหน่อยด้วยก็ยิ่งดี Thank you very big ครับที่ใช้บริการลุงกับคณะทำงานครับผม